โห แค่ถือกีตาร์เฉยๆยังหล่อ กูก็นึกว่ามึงหายไปไหน
สนใจด้วยเหรอ
อะไรของมึงเนี่ย ว่าแต่จะเล่นเพลงอะไรอ่ะ ขอเพลงที่ ละมุนละมุนเหมือนขนแขนน้องก้าหลิวได้ปะ
เท่าไหนน้องก้าหลิวของมึงเนี่ย
นั่นไง มึงเป็นโรคจำหน้าคนไม่ได้ปะเนี่ย น่ารักมาก
สู้มึงไม่ได้สักนิด
ฮะ อะไรนะ
เปล่าอะ